เหรียญ5บาทพศ2538นะฮะก็จะเป็นพระเศียรเล็กและชนิดแบบหนานะครับผมมีราคา 20,000 บาทจริงไหมนะครับผมทำวิดีโอยาวแล้วนะฮะไปดูได้ที่ช่อง YouTube มือใหม่ขายเหรียญ Channel นะครับผมขอพูดอย่างสูงนะครับไปกันเลยครับไป ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel และนิดบันเทิงจิต Channel 2 Channel นะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนไม่ต้องพูดมากนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel จะมารีวิวเหรียญ5บาทรัชกาลที่9นะฮะ พระเศียรเล็กนะครับผมชนิดแบบหนานะฮะปีพศ2538นะครับผม สำหรับปีพศ2538มีราคาไหมเป็นพันเป็นหมื่นเขาซื้อกันขายได้จริงหรือเปล่าจำนวนการผลิตเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับก็จะเป็นเหรียญ5บาทรัชกาลที่9นะครับผม ก็ขนาดพระเศียรเล็กนะฮะชนิดแบบหนานะครับผมก็จะมี2รุ่นนะครับสำหรับเหรียญ5บาทรัชกาลที่9มันจะมีแบบหนาและมันจะมีแบบบางนะฮะโอเคนะครับ สำหรับเหรียญ5บาท ปีพศ2539นะฮะ ขนาดของมันนะครับผมขนาดของมันก็อยู่ที่24มิลลิเมตรนะฮะ และน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักของมันก็อยู่ที่ 7.5 กรัมนะฮะ สำหรับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 105,100,000 เหรียญนะครับเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเรื่องของจำนวนการผลิตนะฮะ และราคา 1,000 บ้าง 10,000 บ้าง 5,000 บ้างแล้วแต่นะครับผมเขาซื้อกันจังเลยนะฮะ ถามว่าเหรียญ5บาทที่มีราคาแพงนะครับผมยกตัวอย่างนะฮะก็มันมีอยู่แค่2ปีหลักๆนะครับผมเป็นเหรียญ5บาทพศ2540ราคาเป็นหมื่นนะฮะและเหรียญ5บาทพศ2546ก็ราคาเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะไม่ถึงหมื่นนะครับขออภัยครับปี46แต่ถ้าเป็นปี40นะก็แล้วแต่นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีราคานะครับผม และราคา UNC ประเมินกันที่นะฮะ UNC ไม่ผ่านการใช้เหรียญละนะฮะ เท่าไหร่รู้ไหมครับเหรียญละ60บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะไม่ถึงนะครับ ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 91,709,000 เหรียญนะฮะแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะฮะ เอาเป็นว่าเก็บได้นะครับผมทุกคนเก็บไว้เลยนะฮะ อนาคตเราก็ไม่แน่นะครับผมประมาณนั้นฮะแล้วถ้าเกิดว่าไปเจอพระเศียรตรงก็ หมุนนะครับคืออันนี้คือปกติของเขานะฮะถ้าเป็นปกติก็จะเป็นพระเศียรกลับใช่ไหมฮะถ้าไปเจอพระเศียรตรงก็มีราคานะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผมทุกคนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ราคา UNC ไม่ผ่านการใช้แค่เหรียญละ60 บาทนะครับผม ขายไม่ได้หรอกครับเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะก็ขายได้แค่2 ปีนะครับ5 บาทอะจำไว้เลยนะฮะ เวลามีก็ลองสังเกตดูนะครับมีแค่2 ปีพศนะครับ40และ46แค่นั้นเองฮะ อันอื่นขายไม่ได้หรอกครับประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากผมอันไหนตกหล่นไปขาดเหลือไปก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะฮะ คือผมก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับสำหรับคอมเมนต์นะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะไปแล้วครับทุกคนเลยนะครับผมไป